รุ่นนี้นะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับผม ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 3,699 บาทนะครับผม สวัสดีครับคุณลูกค้าครับวันนี้อยู่กันกับแจ็คนิสสันนะครับผมที่นิสสัน Ch.Erawanนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่สาขากาญจนบุรีนะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับทางคุณลูกค้านะครับที่มองหารถกระบะนะครับไว้ใช้งานนะฮะกับเจ้าตัวนิสสันนาวาร่านะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น SL นะครับผมเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับผมกับ 163 แรงม้านะครับผมกับโปรโมชั่นดีๆนะครับที่ทางคุณลูกค้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมกับโปรโมชั่นดีๆนะครับรุ่นนี้นะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับผม ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 3,699 บาทนะครับผมทางคุณลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 3,699 บาทกับนิสสันนาวาร่า รุ่น SL นิสสันป้ายแดงนะครับผมผ่อน 3,699 บาทถ้าทางคุณลูกค้านะครับสนใจนะครับผมติดต่อมานะครับเดี๋ยวทางแจ็คจะทำรายละเอียดให้กับทางคุณลูกค้านะครับผมว่าใช้จ่ายยังไงแถมอะไรนะครับผมและพิเศษนะครับถ้าทางคุณลูกค้าครับช่วงนี้อยากจะมาทดลองขับรถที่นิสสันนะครับผมมีคูปอง voucher ให้200 บาทนะครับผมและถ้าทางคุณลูกค้านะครับจองภายในเดือนนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นนะครับแถมทองวันรับรถอีกมูลค่า 5,000 บาทนะครับที่เมื่อกี้ถ้าทำสองมือก็10,000ไหมไม่ได้นะครับได้ 5,000 บาทนะครับผมกับโปรโมชั่นดีๆที่นิสสัน Ch.Erawanจัดสรรให้กับทางคุณลูกค้านะครับผมรีบมานะครับโปรดีๆนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 3,699 บาทรถใหม่ป้ายแดงนะคุณลูกค้าผ่อนไม่แรงนะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ 0825655694 แจ็คนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะพาทดลองขับหรือจะพาชมรุ่นไหนๆนะครับเดี๋ยวติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้แต่รุ่นนี้มาแรงครับตอนนี้ผ่อน 3,600